สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรเทียบชนปักหลักร้อยบน ที่4สูตรนะครับซึ่งเป็นสูตรเดิมที่ผมจะมา เทียบชนให้ดูกัน สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่1ธันวาคม 2567 ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นข้อมูลในงวดแล้วนะครับที่ผมเทียบชนให้ไปนะครับ ในงวดที่แล้วครับหลักร้อยนะครับ เด่นที่2กับ9ครับ เด่น2กับ9นะครับชน4สูตรนะครับ ไม่นับสูตร แบบคู่คี่นะครับสูตรนี้ได้2กับ8ถ้าเรานำสูตรแบบคู่คี่มาตัดนะครับก็ชนเด่นเลข2ตัวเดียวนะครับ สูตรแบบคู่คี่ในงวดแล้วได้2กับ8สูตรนี้ก็เข้านะครับ เลขที่มาหลักร้อยคือ2นะครับเข้าหลักร้อยออก2 2 1ครับ งวดที่แล้วครับเลข วิ่งตัวเดียวได้เลข2นะครับมาที่110นะครับส่วนเลขเด่นที่ได้2กับ7ก็มาที่110ชนที่2นะครับงวดที่แล้วก็มีหลายสูตรนะสูตรที่ได้เลข2นะครับ ในคลิปนี้ครับผมจะมานะเทียบชนด้วยกันสำหรับ FC ที่ติดตามมาอยู่นะครับจะเป็นสูตรเทียบชนหลักร้อยบนนะครับ ในคลิปนี้ก็พร้อมกับสูตรแบบคู่คี่นะครับสูตรนี้ก็ยังเข้าอยู่นะครับ นี่คือข้อมูลในงวดที่ผ่านมานะครับที่ให้ไปนะครับได้2กับ9ครับเลขที่มาหลักร้อยคือเลข2นะครับ ซึ่งทั้ง4สูตรในนี้นะก็เข้ามาหลายงวดเลยนะครับนี่คือ ผลเทียบชนที่ทำได้นะครับ ส่วนเลขดับหลักร้อยก็ดับอยู่นะครับ เลขที่ดับหลักร้อยในงวดแล้วคือเลข4นะครับ สำหรับท่านที่สนใจสูตรเทียบชน มาดูครับ สูตร A ในงวดที่แล้วครับคำนวณออกมาได้630 295นะครับ สำหรับงวดนี้ครับ สูตร A ซึ่งจะมี ถึงสูตร D นะครับ สูตร A จะเป็นอันนี้นะครับสูตรนี้นะครับสูตร A งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินคือในงวดที่ออก757นะครับ สูตรนี้เข้ามาต่อเนื่องนะครับก็หลุดงวดที่ออก041เป็นงวดที่สูตรหลุดนะครับ หลังจากนั้นมาครับสูตรกลับมาเดินต่อหลายงวดเลยนะครับสูตร A สูตรนี้นะครับจนถึงงวดที่ผ่านมานะครับออก221ก็ยังเข้าที่หลักร้อยอยู่นะครับ เลขที่เข้าหลักร้อยคือเลข2ครับ สำหรับงวดนี้ครับ งวดใหม่นะครับ สูตร A สูตรนี้นะครับ ผลคำนวณที่ได้ตัวแรกเลข8ครับ น้ำไป7แต้มเป็น5ครับ5น้ำไป7แต้มอีกครับเป็น2 2น้ำไป2เป็น4 4น้ำเพิ่มไป7แต้มเป็น1 7ได้1 1น้ำเพิ่มไป6แต้มเป็น7ชั้นงวดนี้ครับสูตร A สูตรนี้ครับ ผลลัพธ์ที่ได้งวดนี้ดิน8 5 2 4 1 7นะครับสูตร A นะครับ เด่นที่8 5 2 4 1 7ต่อมาก็จะเป็นสูตร B ครับ สูตร B นะครับในงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินก็จะเป็นงวดที่ออก757นะครับสูตร B สูตรนี้นะครับ ยังไม่หลุดเลยนะครับก็เข้ามาต่อเนื่องนะครับก็เป็นสูตรเดินดีและยาวนะครับจะเป็นแบบ6ตัวนะครับ สูตร A กับสูตร B จะเป็นแบบ6ตัวนะครับ ส่วนสูตร C กับสูตร D จะเป็นแบบ5ตัวนะครับ ทีนี้มาดูครับสูตร B นะครับสูตรนี้ ก็เป็นสูตรที่เดินดีเดียวนะครับ งวดที่ผ่านมา ผลลัพธ์ที่ได้เด่น0 1 2 7 8 9 ออก 2 2 1 นะครับสูตร B สูตรนี้ก็ยังเข้าที่หลักร้อยอยู่ นะครับ นี่คือ สถิติที่สูตรเข้ามานะต่อเนื่องนี้ครับยังไม่หลุดนะครับสูตร B งวดนี้นะครับ คำนวณได้ตัวแรกเลข9ครับบวกนับเป็น1เป็น0 0นับเป็น1เป็น1 1นับไป5แต้มเป็น6บวกเป็น1เป็น7นับเป็น1เป็น8งวดนี้ครับ ถิ่นที่9 0 1 6 7 8ครับ นี่คือสูตร B นะครับ ต่อมาครับสูตร C สูตรนี้จะเป็นแบบ5ตัวสูตรนี้ก็เข้ามาต่อเนื่องนะครับในงวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินจะเป็นงวดที่6 2 6นะครับ งวดแรกครับได้6 7 8 2 4ออก6 2 6นะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรเดินดีนะครับ งวดที่ผ่านมาครับคำนวณออกมาได้1 2 3 7 9ครับเลขที่ออกคือ2 2 1เลขที่มาหลักร้อยคือเลข2ครับ วันนี้ครับสูตร 4 คำนวณได้ตัวแรกเลข4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6บวก4เป็น0 4นับไป2แต้มวันนี้ครับดิน4 5 6 0 2นี่คือสูตร4ต่อมาครับสูตร D สูตรนี้ก็จะเป็นแบบ5ตัวนะครับในงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินเป็นงวดที่ออก481นะครับ งวดแรกได้0 2 3 4 7ออก4 8 1นะครับก็เป็นสูตรที่เดินดีนะครับ วันที่ผ่านมาสูตรนี้ทำได้2 4 5 6 9 ดินที่หลักร้อยนะครับ เลขที่มาหลักร้อยคือเลข2นะครับ งวดนี้ครับงวดใหม่ครับ คำนวณได้ตัวแรกนะครับ คือเลข2ครับบวกนับเป็น2แต้มเป็น4ครับ4นับเป็น1เป็น5 5นับเป็น1เป็น6นับเป็น3แต้มเป็น9งวดนี้ได้2 4 5 6 9ครับนี่คือสูตรดี นะครับ ทีนี้เรามา ลองเทียบชนกันครับ เลขที่ชนกันเยอะสุดจะเป็นเลขดินนะครับ อย่างงวดที่แล้วนะครับเลขดินที่ได้นะครับเป็นเลขที่ชนกันเยอะสุด4สูตรนะชน2กับ9ถ้าเรานำสูตร คู่คี่มาเทียบชนอีกสูตรก็ชนที่เลข2นะ ฉะนั้นในคลิปนี้นะครับผมก็จะนำนะสูตร ปักหลักร้อยแบบคู่คี่นะจะนำมานะเทียบกับ4สูตรในนี้นะครับที่เดินดีนะครับก็จะมีทั้งหมด5สูตรนะครับถ้าเรานำมามัดรวมกันนะครับจะมี5สูตรที่ยังเข้าอยู่นะครับ4สูตรนะครับในงวดนี้มาดูครับเลข8งวดนี้ครับชน2สูตรครับ เลข5ในงวดนี้ครับชน3สูตรครับ เลข5ชน3สูตร นะครับ เลข2ในงวดนี้ครับชน3สูตรนะครับ เลข4ครับชน3สูตร งวดนี้ครับเลขที่ชน3สูตรมีอยู่ หลายตัวเนาะ มี2มี4มี5นะครับได้3ตัวแล้วนะครับ เลข1วันนี้ชนที่2สูตรครับส่วนเลข7ชน2สูตร นะครับ เลข9ครับก็มี2สูตร9ชน2สูตรครับ0ก็มี2สูตรครับ เลข6ก็มีชน กันที่3สูตรเลข6ก็เป็นเลขที่เด่นอยู่นะครับเลข3ไม่มีอยู่ในสูตรเลยนะครับฉะนั้นเป็นเลขดับ นะครับ ทีนี้ผมจะ ให้ดูนะสูตร หลักร้อยแบบคู่คี่สูตรนี้ ก็ยังมีมาอยู่ที่หลักร้อย นะครับวันที่ผ่านมาครับ ทำได้2กับ8ออก2 2 1ก็มาที่หลักร้อยอยู่นะครับงวดใหม่งวดที่11งวดนี้ ทำได้0กับ6นะครับถ้าเรานำสูตรนี้มาเทียบกับ4สูตรในนี้ที่มีเนาะ ก็ชน6นะครับ ก็บวกเพิ่มอีกสูตรหนึ่งนะครับเพราะว่าเลข6งวดนี้ก็เป็นเลขที่นะครับชนกันอยู่หลายสูตรนะครับก็จะเป็น จะกลายเป็น6ตัวนี้นะชน4สูตรนะครับ ชน4สูตรเนาะจากทั้งหมด5สูตรนะครับก็คือสูตรที่5นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นแบบคู่คี่งวดนี้ได้0กับ6ถ้านำมาเทียบชนกันก็ ดินตัวเดียวได้ก็จะเป็นเลข6นะครับก็เป็นเลขที่ชนกันเยอะสุดนั่นครับในงวดนี้คือเลข6ที่ได้งวดนี้เป็นเลขดินหลักร้อย นะครับก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ถ้าเราชี้ตาม4สูตร ที่ชนกันก็เด่นที่3ตัวนี้ก็จะ เด่นที่4ตัวนะถ้าเราชี้ตาม4สูตรที่เป็นสูตรระยะยาวนะครับ ก็มี6มี2มี4มี5นะครับ4เลขนี้ชน3สูตรนะครับไม่นับสูตรแบบคู่คี่นะครับถ้าเรานับ สูตรคู่คี่ก็ เด่นที่6เพราะว่าชนเยอะสุดนะครับ ผมก็จะเน้นตามสูตรที่ได้นะครับวันนี้เด่นตัวเดียวได้คือเลข6นะครับเป็นเลขเด่นหลักร้อยงวดนี้ครับ เลข6งวดนี้ชน4สูตรนะครับ จากทั้งหมด5สูตรในนี้ นะครับที่ผมนำมาเทียบให้ดูนะครับ นี่คือแนวทางนะครับ ส่วน ตัวรองที่ได้นะครับจากทั้ง5สูตร ในนี้นะครับ สูตรก็กลายเป็น3สูตรนะครับ ก็ผมจะคัดให้นะครับที่เป็นเลขรองนะครับงวดนี้ที่น่าสนใจ นะครับ ก็จะเป็น0กับ 0กับ5นะครับที่เป็นเลขรอง นี่คือตัวรองนะที่ผมคัดให้นะครับนี่คือเลขที่เด่นสุดในงวดนี้นะครับ ส่วนเลขดับหลักร้อยนะครับ วันที่ผ่านมาสูตรนี้ดับอยู่นะครับงวดนี้เป็นงวดที่131งวดนี้เลขดับหลักร้อยคือเลข8ครับ เลข8งวดนี้ไม่ดีหลักร้อยนะครับก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเรายังมั่นใจอยู่แคปหน้าจอกันไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้ว พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ